ปลั๊กเกอร์ วริศรา พัฒนาศูนย์ จากเวที The Face Thailand ที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จัก เธอจะมาเล่าเส้นทางชีวิต ความฝันและความกล้าที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับ Into the Rainbow ตอน UNPlugged
วันนี้เราอยู่กับพี่ปลั๊กเกอร์ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาก็มีโอกาสได้ติดตามผลงานพี่ปลั๊กเกอร์นะครับผมในรายการ The Face Thailand Season หก เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นรายการที่แข่งขันกันดุเดือดเข้มข้นมาก
เดือดมาก ๆ <chuckles> ใช่
อืม ได้ข่าวว่า โอ้ถ่ายรายการกันแบบว่า
โหดมากค่ะ
สนั่นมาราธอนใช่ไหมครับ
ใช่ สุด ๆ ไปเลย ก็เป็นรายการที่เราไม่คิดว่าแบบมันจะหนักขนาดนี้ คิดว่าแบบ อุ๊ย อาจจะเป็นแบบรายการถ่ายเบา ๆ ชิล ๆ อะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่เลย โหดมาก สนุกแล้วก็เข้มข้นเหมือนที่เราเห็นในรายการเลย
อืม ครับผม พี่ปลั๊กเกอร์ก็เป็นอีกพลังหนึ่งในรายการเนาะที่เป็นพลังแห่งความสดใสพลังแห่ง
อืม ค่ะ เอเนอร์จีอืม
energy บวก พลังแห่ง energy บวกที่ทำให้คนดูทุกคนได้รับ
ค่ะ
ความสุขไปในทุกๆเย็นวันเสาร์ที่ออกอากาศเลยนะครับผ่ม
ค่ะใช ก็พยายามที่จะแบบ เอ่อ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลังให้กับน้อง ๆ เพื่อน ๆ ในรายการ ด้วยความที่รายการมันถ่ายค่อนข้างนานเนาะ มันต้องใช้เอเนอร์จีค่อนข้างเยอะ แล้วบางคนก็อาจจะแบบมีเหนื่อยล้าบ้าง มีแบบว่า ท้อบ้าง แบบทำแคมเพนชนะไม่ชนะบ้าง อะไร มันก็จะรู้สึกแบบว่า บางคนแบบอาจจะไม่มีแรงต่อ แต่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องแบบ เราต้องมีแรงสู้ต่อ เราต้องฮึดต่อ ต่อให้เราไม่ชนะ หรือต่อให้เราแพ้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องสู้ต่อ เราต้องไปให้สุด อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราต้องแอ็กทิฟน้อง ๆ เราต้องแบบทำเป็นตัวอย่างให้น้อง ๆ เห็น ให้เรา ให้น้อง ๆ รู้สึกแบบว่า เฮ้ย เราจะมาอ่อมไม่ได้นะ เราจะแบบเหนื่อยไม่ได้นะ เราต้องสู้ต่อสิ อะไรอย่างงี้ ใช่
ครับผม ก่อนที่พี่ปลั๊กเกอร์จะมารายการ The Face Thailand พี่ปลั๊กเกอร์ก็ผ่านสมรภูมิการแข่งขันมามากมายเลยใช่ไหมครับ
สุด ๆ เลยค่ะ
มาร์คลีนมา
อืม ใช่
จุดเริ่มต้นได้ข่าวว่าพี่ปลั๊กเกอร์เป็นนางงามมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อะไรทำให้พี่ปลั๊กตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงเนาะ ด้วยความฝันของเรา เราฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนางแบบ เห็นรายการ เห็น เห็นโชว์ Victoria's Secret ตั้งแต่แบบสมัยเด็ก ๆ สมัยมัธยมเลย เราก็เลยชอบแล้วอยากเป็น อยากเป็นแบบนั้น อยากเป็น อยากเป็นนางแบบที่ได้เดินโชว์แบบนั้น ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก แล้วด้วยความสูงเราได้ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมีแววนี่ ฉันเห็นตัวเองว่าฉันมีความสามารถ ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ฉันอยู่ที่ร้อยเอ็ดไม่ได้แล้ว เพราะว่าฉัน ร้อยเอ็ดมันไม่ค่อยมีโอกาสอะไรแบบนี้ กรุงเทพมันกว้างใหญ่ไพศาล มันมีโอกาสมากกว่า เข้ากรุงเทพเลยดีกว่า ก็ตัดสินใจเรียน หลังเรียนจบ มหก ที่ร้อยเอ็ด ก็เดินทางมากรุงเทพด้วยตัวเอง ไม่มีญาติ ไม่มีคนรู้จัก แต่ว่าเราตัดสินใจว่าฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ ฉันจะต้องเดินหาโอกาสให้ตัวเอง อะไรอย่างงี้ ก็เลยมาเรียนที่กรุงเทพ แล้ว ได้เข้ามหาลัยที่ตัวเองตั้งใจอยากจะเรียนด้วยเนาะ ก็จะเป็นมหาลัยสวนสุนันทา ราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ก็จะเรียนคณะมนุษยศาสตร์ แล้วช่วงจังหวะตอนนั้นน่ะ เราขึ้นปีหนึ่งแล้วมีคนเห็นแววเรา คือมีรุ่นพี่ปีสอง เขาทำเกี่ยวกับดาวเดือนของมหาลัย เขาเห็นว่า อุ๊ย คนนี้มี character ดีนะ ด้วยความสูงของเรา ด้วยความผมหยิกของเรา อะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบทาบทามว่าลองมาประกวดดาวเดือนคณะดูไหม เอ่อ ไม่เคยประกวดอะไรมาก่อนใช่ไหม เขาก็ถามเราอย่างงี้ เราก็ไม่เลยพี่ แต่ว่าหนูอยากทำมากๆ หนูแบบตั้งใจ หนูแบบ มันเป็นก้าวแรกที่แบบ เฮ้ย ดีใจจังเลยคนเห็นแววเรา อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเอาละ เราเริ่มเข้าทาง ทางนี้แหละ โอเค ก็เลยลอง ลองดู ลองประกวดดาวเดือนคณะดู แล้วเราก็ชนะด้วย ได้เข้ารอบของดาวเดือนคณะของมหาลัย ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าแบบ เฮ้ย เรามีแววเหมือนกันนะ เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบฮึกเหิมขึ้นมา เริ่มรู้สึกว่าแบบโอเค ความฝันเราใกล้จะเป็นจริงละ ใกล้เข้ามาแล้ว มีคนเห็นแววเรา ถ้าแค่ใน ในมหาลัยเขาเห็นแววเราอะ แล้วอนาคตข้างหน้าคนอื่นก็ต้องเห็นเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ หลังจากที่ อ่า ประกวดดาวเดือนของมหาลัยเสร็จ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เราน่าจะไปต่อ เราน่าจะก้าวไปได้อีก ก็เลยลองประกวดไทยซูเปอร์โมเดลดู เพราะว่าคิดว่าเวทีเนี้ยในช่วงสมัยนั้นเนาะ ช่วงแบบ ห้าหก ปีที่ผ่านมา มันก็ค่อนข้างที่จะบูม ใครที่มาจากเวทีเนี้ยก็มีโอกาสเติบโตในวงการบันเทิง เช่นแบบพี่แพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบมาจากไทยซูเปอร์โมเดล เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากเป็นแบบนั้นจังเลย ถ้าสมมติว่าเราจบจากไทยซูเปอร์โมเดล แล้วก็มีโอกาสได้เข้าวงการ อย่างช่องเจ็ด ช่องสาม อะไรเงี้ย ก็แบบมีโอกาสที่คนจะเห็นเรามากขึ้น ก็เลยลองไปสมัครไทยซูเปอร์โมเดลดู แล้วเราก็ได้เข้ารอบ top ยี่สิบ เลย แล้วก็ได้แบบว่า training เริ่มเรียนรู้ทุกอย่างจากในเวทีนี้ ซึ่งเป็นเวทีแรกที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราได้โอกาสมากมายจากตรงนี้มากๆ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีคนเห็นแววอีกเหมือนกัน หลังจากไทยซุปเสร็จก็คนก็ทาบทามให้ไปประกวดนางงาม แล้วก็เอ๊ะ นางงามคืออะไรเหรอ เราไม่เคยทำ เคยแต่ผ่านมาแต่นางแบบด้วยสายอาชีพนางแบบที่เราอยากทำอยู่แล้ว แล้วนางงามคืออะไร เขาเห็นว่าบุคลิกเราค่อนข้างได้ energy เรามีความแบบว่ากระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย ลองประกวด Miss Grand ดูสิ มีคนทาบทามให้ไปทำ เราก็เลย อุ๊ย ลองดู ไม่เสียหายอะไรด้วยค่ะ เขาก็ support เราทุกอย่างด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราค่อนข้างที่จะสนิท ก็เลยลองประกวดดูเป็นเวที Miss Grand เวทีนางงามครั้งแรกในชีวิต คือจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ได้มงเลย ใช่
อืม
ก็รู้สึกว่า เอ้ย เราเก่งนี่ เราทำได้ ประกวดเวทีแรกเราก็ เวทีแรกของไทยซุปก็ได้ top ยี่สิบ เลย เวทีแรกของนางงาม Miss Grand ก็ได้มงของจังหวัดเลย แล้วนอกจากจะได้มงของจังหวัด เราก็ยังได้ top ยี่สิบ ของ Miss Grand Thailand อีก รู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ตัวเองเก่งจัง เราแบบเริ่มทำตามความฝันไปทีละขั้นทีละขั้น แล้วมันสำเร็จ แล้วมัน มันแบบว่าตอบโจทย์เรา ด้วย ด้วยความที่แบบเราตั้งใจทำที่แบบสิ่งที่เราต้องการ อะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะภูมิใจในตัวเองสำหรับก้าวแรกในชีวิตตอนนั้น ใช่
ก็คือเริ่มจากไทยซูเปอร์โมเดล
ใช่
นะมิสแกรนด์
Miss Grand
แล้วก็
ใช่
TheFace
The Face ค่ะ
ครับผม ก่อนที่พี่ปลั๊กจะมาประกวดรายการ The Face Thailand ครับ พี่ปลั๊กก็ผ่านสมรภูมิการแข่งขันนางงามมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยซุปเปอร์โมเดล อ่านี่เป็นนางแบบเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็มิสแกรนด์
<clears throat> ค่ะ
แล้วก็ยังมีบ้านนางงามขี้เมาด้วย
ใช่ค่ะบ้านนั้น
เป็นยังไงสนุกไหมครับ
คือสนุกมาก เป็นเวทีที่เราภูมิใจมากตั้งแต่ประกวดมาเลย ตั้งแต่ผ่านเวที
อืม
Miss Grand มา แล้วมาบ้านนางงามขี้เมา รู้สึกว่าแบบเวทีเนี้ยคือเป็นเราที่สุดแล้ว เราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เราไม่มีใคร เราไม่มีใครกรอบอะไรเราเลย ไม่มีใครแบบ แบบมาตั้งความหวังที่เรา เพราะเรา เราไปด้วยตัวเอง แล้วเราทำด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วรู้สึกว่าแบบเวทีนี้เป็นเวทีที่แบบเป็นหนึ่ง เป็นบ้านของเรา เป็น เป็นที่ที่ทำให้เราแบบเติบโต เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากที่นี่มาก ๆ แล้วก็เป็นเวทีที่แบบทำให้เราภูมิใจ แบบเราแบบพูดแบบไม่อายปากว่ามาจากบ้านนางงามขี้เมา เป็นเวทีที่เรา ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้เหมือนกัน
คุณผู้ฟังครับ มาร์คได้เห็นแววตาของพี่ปลั๊กเกอร์เนี่ย เป็นแววตาที่แบบว่า แววตาที่เต็มไปด้วยพลังบวกมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นแววตาแห่งความดีใจนะครับผม
ใช่
พี่ปลั๊กเกอร์ก็คือแบบว่า โอ้โห พลังบวก energy บวกมาเต็มเปี่ยมมากตอนนี้
ค่ะใช่ คือมัน มัน มันพูดด้วยความภูมิใจอะ มันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมาก ๆ ด้วยความที่เรา เรา เราสู้มาด้วยตัวเอง แล้วเรามีคนรอบข้างที่ดีที่เขาแบบพร้อม support เรา แล้วเรารู้สึกว่าแบบเรามายืนตรงนี้ได้ เรามีตรงนี้ได้อะ ด้วย ด้วยแบบสิ่งหลาย ๆ อย่างทำให้เราแบบภูมิใจมาก ๆ ที่จะเล่าถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
อืม นอกเหนือจากมุมนี้อะครับพี่ พี่มีมุมที่รู้สึกว่าเศร้าเหงาหรือโดดเดี่ยวบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีเสมอ มี จริง ๆ ก็มีตลอดแหละ คือบางทีบางมุมเราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูด ไม่ พูดไม่เก่ง เวลาที่เราไม่ได้อยู่ อยู่ อยู่ออกกล้อง หรือว่าอยู่กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย หรืออยู่กับใครหลาย ๆ คน อาจจะเป็นคนที่แบบพูดน้อย มีมุมเศร้า มีมุมเหงา มีมุมเคว้งคว้างบ้าง มีมุมที่แววตาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเรามองไม่เห็นว่า passion ข้างหน้า หรืออนาคตข้างหน้าเราต้องการอะไร เรา เรา เรามองไม่เห็น เรา คือข้างในมันว่างเปล่า มันก็เลยเป็นมุมที่แบบว่า เคว้ง เศร้า เหงา อะไรประมาณนี้ คือแบบมัน มัน มันว่างไปหมดเลย มัน มันไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี วันพรุ่งนี้จะทำอะไร อนาคตเราจะทำอะไร มันก็เลยเป็นมุมแบบคิดกับตัวเองข้างในใจแบบอยู่ อยู่ อยู่กับหัวตัวเอง กลาย กลาย กลายเป็นคนแบบเงียบมาพักหนึ่ง แบบเป็นคน introvert สักพักหนึ่งที่กว่าจะ จะร่าเริงได้ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันมีมุมเหมือนกันนะ มีมุมที่เราเศร้า มีมุมที่เราเหงา มีมุมที่เราแบบเคว้งคว้างอยู่เหมือนกัน ใช่
แล้วพี่ปลั๊กเกอร์เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อ รู้สึกอยากจะเลิกเส้นทางนี้ไหมครับ
เคยค่ะ เคย เคยมีช่วงหนึ่งตอนที่เกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นเนาะ ตอนอายุ ยี่สิบห้า เราเกือบจะเสียตาไปข้างหนึ่งเลย คือแทบจะสูญเสียตาข้างนี้ไป เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงนั้น คือตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่รู้ว่าเป็นเบญจเพสหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
อ๋อยี่สิบห้า พอดีเนาะ
ใช่ ยี่สิบห้า พอดีเป๊ะเลย แล้วคือเราไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นในชีวิต แต่อันเนี้ยคือเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดที่เราเคยเจอมาเลย เป็นช่วงอายุ ยี่สิบห้า เราก็เลยแม่บอกว่าเบญจเพสหรือเปล่า แต่เราก็พยายามคิดในแง่ แง่ดีก็คืออาจจะเป็นที่อุบัติเหตุ อาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดอะไรบางอย่างเนาะ ตอนนั้นคือเราทำศัลยกรรมเกี่ยวกับใบหน้า
อ๋อ
อืม นั่นแหละ เป็นอุบัติเหตุที่แทบจะเกือบจะสูญเสียตาไปข้างนึง คือตอนนั้นนอนโรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์เลย ตาเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นอยู่แค่ข้างเดียว ข้างเนี้ยหลังจากที่อุบัติเหตุไปมองไม่เห็นเลย แล้วมันดิ่งมากๆ ดิ่งจนที่แบบ จะใช้ชีวิตยังไงอะ ฉันจะใช้ชีวิตยังไงด้วยตาข้างเดียวอะ ฉันอ่านหนังสือก็ไม่ได้ ฉันขับรถก็ไม่ได้ ฉันมอง ฉันมองตรงไม่ได้ ฉันเดินตรงไม่ได้ แบบตอนนั้นแบบร้องไห้แทบทุกคืน คือนอนอยู่ในโรงพยาบาลแบบดิ่งมาก แบบพูดแล้วยังจะร้อง คิดถึงคิดถึงวันวันนั้นอะ คือมัน ฉันจะเดินแบบยังไง ฉันจะเดินให้มันตรงได้ยังไง ฉันมองเห็นแค่ข้างเดียวอะ คือมัน มัน พี่เดินตรงไม่ได้เลย พี่เอียงซ้ายเลยอะ เพราะว่าตาพี่เสียตาข้างขวาไป ตอนนั้นพี่ไม่เห็นเลยแบบ ฉันจะทำงานยังไงล่ะทีเนี้ย ฉันจะ ฉันจะใช้ชีวิตยังไง ฉันจะตามความฝันของฉันได้ยังไงอะ มัน มันเสียตาข้างหนึ่งไปแล้ว แล้วตอนนั้นก็รู้สึกแบบ คือคาดหวังไว้ที่คุณหมอเลยว่าแบบคุณหมอแบบขอร้องคุณหมอช่วยหนูด้วย แล้วเป็นเคสที่คุณหมอเขาก็ไม่เคยเจอมาก่อนเคสนี้ มันรักษาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ยาก หมอเขาก็ฉีดสลายตาให้ แล้วก็อบด้วยเครื่องอบออกซิเจน ก็นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์ด้วยเครื่องอบออกซิเจนทุกวัน แต่ว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คือหมอคุณหมอก็รักษาให้หายดีขึ้น แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกเราว่าให้ทำใจไว้ว่าแบบ เออ มันอาจจะกลับมามองไม่เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะเห็นได้แค่นี้แหละ เท่านี้เลย ตอนนี้ก็คือเห็นได้ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสือไม่ได้ ก็ยังแบบเห็นข้างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างเนี้ยแค่เบลอไปเลย ก็คือแบบมองเห็นสี มองเห็นภาพ มองเห็นอะไรทุกอย่าง แต่เป็นฟีลแบบเหมือนคนสายตาสั้นหนึ่งข้าง ก็มองไม่เห็น หลังจากออกโรงพยาบาลมาก็เริ่มปรับตัวใช้ชีวิตว่าโอเคเราสมองมันเริ่มปรับแล้ว แรกๆก็จะแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไงดี มัน มัน มันไม่เหมือนเดิม อ่านหนังสือก็ไม่ได้ แบบขับรถไม่ได้ ทุกอย่างมันเอียงซ้ายหมดเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเลย ไปข้างขวาคือไม่เห็นอะไรเลย แล้วลองไปทำงานเดินแบบวันนั้นอะ หน้ายังบวมด้วย ด้วยตัวยาเนาะ มันจะทำให้แบบรูปร่างของเราบวมไปหมด ไปทำงานเดินแบบครั้งแรกก็ดีใจที่แบบผู้ใหญ่เขาก็ถามว่าตาดีขึ้นหรือยัง คือเขาเห็นเรื่องราวของเรา เขาก็แบบถามข่าวว่าเป็นยังไงมาบ้าง แล้วเขาก็แบบเอ็นดูสงสาร ก็ให้งานเราไปเดินแบบ เป็น เป็นเวทีค่อนข้างใหญ่เลยนะ เป็น เป็นงานใหญ่ ก็ให้เราไปเดิน แล้วเขาก็ถามว่าเราจะทำได้ไหม หนูก็เลยบอกว่า ลองให้หนูลองทำดู หนูจะ หนูจะทำให้เต็มที่ หนูจะลอง ลองดูค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบเริ่มสมองเริ่มปรับตัวได้แล้ว เริ่มใช้ชีวิตได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมือนเดิม หน้าก็ยังบวมด้วยตัวยาอยู่ ก็เลยไปเดินแบบดู ปรากฏว่าเราทำออกมาได้ดี คือเรา เราไม่ได้เอาตาข้างนี้มาเป็นอุปสรรคเลย เรามองด้วยตาข้างเดียว แล้วเรา เรายังมีจุดโฟกัสอยู่ เรายัง เรายังทำงานออกมาได้ดี ก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอเค มัน มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ต่อให้จะมองไม่เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องใช้ชีวิตต่อ เราต้องทำหน้าที่ของเราต่อไป เรามีงานที่ยังมีงานอีกมากมายที่เรายังไม่ได้ทำ มีสิ่งอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ เรา เพราะฉะนั้นจะไม่เอาแบบตาข้างนี้มาเป็นอุปสรรค สมองมันก็เริ่มจำว่า โอเค ฉันมองเห็น ฉันมองเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมองเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนตอนนี้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิม เราสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ต่อให้หลับตาข้างนี้ไปอ่ะ ตาข้างนี้ยังมองไม่เห็นก็ตาม แต่เรายังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม จนแบบคนภายนอกที่เขาไม่ได้รู้จักเรื่องนี้ของเราอ่ะ เขาก็ไม่คิดว่าเราแบบเสียตาข้างนี้ไป ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ต่อให้เราจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ มันก็ต้องสู้ต่อ เอาแบบ เอา เอาจุดบกพร่องตรงเนี้ย จุดผิดพลาดตรงเนี้ยมาเป็นแรงผลักดันสู้ต่อไป แล้วก็พยายามทำตามความฝันตัวเองให้ได้ ใช่ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันว่าแบบ ต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตก็ตามอ่ะ จะไม่ยอมแพ้ จะไม่เหนื่อย จะไม่ท้อ
ตอนที่พี่ปลั๊กเกอร์เข้าสู่กองถ่าย The Face เนี่ย เหมือนภาพที่เราฝันไว้ไหม
เหมือนภาพที่เราฝันไว้ไหม คือเบื้องหน้าเหมือน แต่เบื้องหลังอ่ะไม่ใช่เลย คือเบื้องหลังเรา เราไม่เคยถ่ายการถ่ายรายการอะไรแบบนี้มาเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ โห โหดจัง ถ่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเป็นรายการที่แบบเรียวอ่ะ มันเรียวมาก คือแบบ มันไม่มีสคริปต์ มันไม่มีอะไรแบบว่าที่เราจะต้องแบบทำไปตาม ไปตามขั้นตอนของเขาเลย คือมันเป็นทุกอย่าง มันเป็นไปตามแบบว่าที่เขา โอเค วันนี้ถ่าย Master Class พรุ่งนี้ถ่ายแคมเปญ The Show Must Go On คือเขาให้เวลาเรามาเท่านี้ ทุก ทุกอย่างคือต้องทำณตอนนั้นเลย คือทุกอย่างมันเรียวมาก จนที่เราแบบไม่มีเวลาให้เราเตรียมตัวเลย ถามว่ามันเหมือน มันเหมือนที่เราเห็นในรายการที่เราดูไหมอ่ะ เบื้องหน้ามันเห็น มันเห็นตอนที่เราโอเค ตอนทำ Master Class ตอนทำแคมเปญ ตอนที่เราสัมภาษณ์ แต่หลังจากเบื้องหลังอ่ะมันไม่ใช่เลย มันแบบ มันโหดมาก คือพวกเราแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย มันถ่าย ถ่ายหนัก ถ่ายนาน แบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ถ่าย Master Class ตอนหลังตีสองอย่างเงี้ย จะฉันจะทำยังไงให้หน้าฉันยังสดใสอยู่นึกออกไหม คือมันเป็นอะไรที่มันแบบ โห ค่อนข้างที่จะแบบโหดเหมือนกันนะ คนผ่านมา The Face มาได้คือเก่งกันหมดเลยอ่ะ คือทุกคนแบบ energy สุดยอดจริงๆ คือเก่งจริงๆ คือผ่านจากตรงนี้ไปได้ คือทำอะไรก็ได้อ่ะ คือหลังจากนั้นเก่งเลย ใช่ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นรายการที่ทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆมุมมองเหมือนกัน ได้เห็นคน อ่า กองถ่ายได้เห็นการทำงานของหลายๆทีมเนาะ ได้สนิทกับเพื่อน สนิทกับทีมงาน ได้รู้การทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้ ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วเรา เราได้เรียนรู้จากการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็เป็น เป็นจุดประกายที่อยากทำให้เราแบบอยากทำงานในวงการนี้ต่อไปด้วยมันเหนื่อยก็จริงมันเหนื่อยมากๆแต่ว่ามันสนุกมันสนุกมากๆมันได้รู้จักคนมากมายมันได้มันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำมาในชีวิต
อืม
ใช่
ครับผม ถ้าไม่ได้เข้ามาในรายการ The Face เนี่ย คิดว่าตอนนี้พี่ปลั๊กเกอร์จะทำอะไรอยู่ครับ
ถ้าไม่เข้ารายการ The Face ตอนนี้จะทำอะไรอยู่ก็น่าจะเป็นแอร์แล้วอาจจะเป็นใช่เพราะว่าตอนนั้นอะตอนที่สัมภาษณ์
แอร์
The Face กำลังเรียนอยู่ค่ะเริ่มเริ่มลงคอร์สเรียนอ่าเตรียมแอร์โฮสเตสก็ใช่คือ
โอ้ จริงจังเลย
จริงจังเลยคือเริ่มเรียนไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ก็จะมีคอร์สต่อไปที่เราต้องไป step ที่สองคือเราเรียน
อา
step แรกผ่านแล้วต่อไปก็จะเป็น step ที่สองก็คือเริ่มเริ่มเรียนแบบว่าแอร์จริงๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเลือกว่าเราจะทำตามความฝันหรือจะจะเอาความจริงก่อน
อืม
ความฝันอะคือ The The Face ที่เราต้องต้องไปนะตอนนี้เลยแล้วความจริงคืออีกอนาคตข้างหน้าไม่ไกลแล้ว
อืม อืม
เราจะเลือกอะไรดีแม่ก็บอกว่าเอาเป็นแอร์ก่อนเพราะว่าอายุเราจะจะจะเกินแล้วนะมันจะสามสิบแล้วเพราะว่าบางสายการบินเขาก็จำกัดอายุแต่ The Face ก็ไม่ใช่ง่ายๆเรารอมารายการนี้มาเก้าปีอะแทบแบบเก้าปีเลยที่เรารอรายการนี้มาแล้วมันไม่ใช่โอกาสที่ใครจะทำก็ได้มันไม่ใช่แบบง่ายๆเลยที่แบบเราจะมีโอกาสทุกอย่างจังหวะชีวิตตรงแบบนี้ก็เลยเลือกรายการ The Face แล้วก็พักการเรียนแอร์ไปถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ในรายการ The Face วันเนี้ยก็คงได้บินของสายการบินสักหนึ่งการบินแล้วค่ะใช่ก็อาจจะเป็นแอร์บินลัดฟ้าไปแล้วตอนนี้ใช่
อืม โอ้โฮ ครับแล้วตอนนี้ยังอยากเป็นอยู่ไหม?
อืม ยังอยากเป็นอยู่ไหมก็อยากเป็นค่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ารายการ The Face ให้โอกาสเรามากมายเนาะมีโอกาสได้เติบโตใหญ่ในวงการบันเทิงก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราลองทำตามความฝันอีกสักปีสองปีดูว่ามันจะเป็นไปได้มากแค่ไหนมันจะเราจะจุดสูงสุดของเราคือตรงไหนคืออยากรู้ตัวเองเหมือนกันว่าแบบชอบชอบ challenge ตัวเองชอบท้าทายตัวเองว่าแบบเราจะไปได้ได้ไกลแค่ไหนในในวงการนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคอ่าเป็นแอร์อยากเป็นไหมอยากอยากเป็นแต่ก็ยังมีสายการบินที่เขายังไม่ได้จำกัดอายุก็รู้สึกว่าแบบโอเคหลังสามสิบอาจจะอาจจะลองใหม่ก็ได้แต่ว่าตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ให้สำเร็จเอาตรงนี้ให้ไปไกลได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยรู้สึกว่าโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสทองของเราที่แบบเราจะกอบโกยให้มากที่สุดอืมค่ะ
อืม อืม มาว่าน่าสนใจนะ
ใช่นะ
ม้าก็ยังเคยคิดเลย น่าสนุกนะครับ
ใช่ไหมใช่คือ
มันสนุกไหมตอนเรียน?
สนุกไหมตอนเรียนคือมันก็สนุกด้วยความที่เราได้พูดภาษาอังกฤษได้เจอแบบว่าสถานการณ์ค่อนข้างหลากหลาย
อืม
ได้ใช้ความคิดค่อนข้างสูงด้วยความที่จะต้องตอบคำถามการสัมภาษณ์แอร์ตอบยังไง
อืม
ใช้คำศัพท์แบบค่อนข้างที่จะยากซึ่งท้าทายท้าทายมากๆมันเป็นอะไรที่แบบยากเหมือนกันเนาะด้วยความที่เราจะต้องสอบแบบโทอีกบ้างพัฒนาภาษาอังกฤษของเราบ้างพัฒนาการตอบคำถามเพื่อที่จะสัมภาษณ์กับคณะกรรมการเพื่อให้ที่จะให้เขาเลือกเราไปเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินเขาทุกอย่างมันแบบท้าทายมากๆแต่ว่า อ่า ถามว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหนว่าเราจะทำได้ไหม เชื่อว่าเราทำได้ ก็ยัง
อืม
ยังเชื่อว่าตัวเองทำได้อยู่ เพราะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับ สำหรับเราแน่นอน ถ้าเราตั้งใจก็คือทำได้แน่ๆ แต่ว่าตอนเนี้ยคือโอกาสตรงนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่บอกไปเนาะ ไม่ ไม่ได้มีใครก็ได้ที่จะมาเข้ารายการ The Face ไม่มีใครอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้โชคดีแบบเราก็ได้ที่แบบว่าเราได้เข้ามาในเป็น สิบห้า คนในรายการ The Face แล้ว พอ like เรามาอยู่ตรงนี้แล้วอะ รู้ รู้สึกว่าแบบโอเค ยังมีโอกาสอีกหลายๆอย่างที่มันจะตามมา ที่เราอยากทำเหมือนกันในวงการบันเทิง เช่นแบบการแสดงละคร การเล่นหนังภาพยนตร์ การเป็นพิธีกรบ้าง หรืออาจจะเป็นนักร้องลูกทุ่งในแบบที่เราอยาก อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ
นักร้องลูกทุ่งด้วย
ใช่ คือมัน คือฝันเยอะมากคนเรามันจะต้อง
นักร้องลูกทุ่ง ไม่เด่นไม่ดัง
ใช่ <chuckles> จะไม่หันหลังกลับไป นี
นี่
่
ทำไมต้องเป็นประโยคนี้
ทำไมต้องเป็นประโยคนี้แต่
ในตำนาน
โอ้โฮ เรื่องราวก็ยาวอยู่เหมือนกัน ก็คือด้วยความที่มีบ้านเรามีคนหนึ่งที่ support แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ support เท่าไร คือเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เห็นว่าการทำงานในวงการหรือการเป็นนางงาม การเป็นนางแบบมันจะทำเงินได้ขนาดนั้น นึกออกไหม ด้วยความที่คนโบราณเนาะใช่คนสมัยก่อน
อืม อะคนสมัยก่อนเขาจะมองว่ามัน
ใช่
อะภาษาชาวบ้านเรียกเต้นกินรำกิน
ใช่ เต้นกินรำกิน
เนาะ
อะไรแบบนั้น เขาไม่ได้เห็นว่า อันนี้คือความฝันที่เราอยากทำ เขาอยากให้เราแบบทำงานแบบเป็น มีงานประจำ มีเงินเดือน
อืม
มียศถาบรรดาศักดิ์ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมองตรงนั้นน่ะว่าแบบสูงส่ง แต่ตรงเนี้ยคือเขาไม่ได้ support ขนาดนั้น แต่ว่าก็มีบาง บาง บางคนในครอบครัว คือครอบครัวฝั่งแม่
ซัปพอร์ต
support ใช่แต่ แต่ฝั่งย่าเนี่ยก็จะ
อืม
จะยัง อาจจะยังนะ อะไรอย่างงี้ใช่
ทุกวันนี้ก็อาจจะยังได้อยู่
ก็คือเป็นบทที่เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
อืม
ก็คือหลังจากที่ประกวดอะไรต่างๆนานา ทำมาสารพัด ผ่านมรสุมทั้งหลายทั้งแหล่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นบทพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ถ้าเราไม่เด่นไม่ดังอะ จะไม่กลับไป จะไม่กลับไปให้เขาเหยียบย่ำ จะไม่กลับไปให้เขาดูถูก อืม มันก็เลยเป็นคำในหัว ด้วยความที่เราก็ชอบเนื้อเพลงของ ของ ของตรงนี้ ของบ้าน นักร้องบ้านนอกของแม่พุ่มพวงอยู่แล้ว
อืม
แล้วเนื้อเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะตรงกับชีวิตเรา ด้วยความที่เรามากรุงเทพ
อืม
อยากจะโดด อยากจะเด่น อยากจะดัง อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นดารานักแสดง แต่จะต้อง แต่เราจะต้องไปสูงที่สุด ที่สุดให้ได้ เราจะต้องเด่นต้องดังให้ได้ เพราะถ้าไม่เด่นไม่ดังเราจะไม่กลับไปให้เขาเหยียบย่ำ
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไม่เด่นไม่ดังก็จะไม่หันหลังกลับไป มันเป็นเนื้อเพลงที่ตรงกับชีวิตของเรา ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เอาคำนี้มาใช้
ปัจจุบันพี่ปลั๊กเกอร์ก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพนางแบบเต็มตัวเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นนางแบบอืม
รู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นนางแบบมืออาชีพเต็มตัวในทุกวันนี้
ก็ดีใจนะ ภูมิใจในตัวเองจากเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบไม่ได้มีโอกาสมากมายเหมือนคนอื่นเขา ไม่ได้แบบร่ำรวยหรือว่ามีช่องทางมากมายที่ได้มาง่ายๆเนาะ ก็รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจจากที่เป็นเด็กที่นั่งดูเมื่อก่อน ตอนนี้เราได้ ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว ได้ ได้เป็นคนหนึ่งที่คนอื่นนั่งดูแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ภูมิใจดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เราอยากทำอยู่ ยังมี passion กับตรงนี้อยู่ รู้สึกว่ายังยังอยากไปต่อในวงการนี้ รู้สึกว่าแบบดีใจที่วันนั้นเลือกสัญชาตญาณตัวเอง เลือกเชื่อในตัวเองว่าเราทำได้ ถ้าเมื่อถ้าเราไม่ลอง เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต จนตอนนี้เราลองทำทุกอย่างที่เราอยากทำที่เราตั้งใจว่าแบบโอเค ฉันจะทำทำเสร็จแล้วมันสำเร็จสำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่เราได้ลองทำแล้วเรารู้แล้วอะตอนนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ คือก็ยังบอกตัวเอง นอนตะคือนอนหลับทุกวันเพราะว่าเฮ้ยผู้ดีใจจังเลยอะฉันทำตามความฝันได้แล้วอะใช่จากเด็กที่เอาตรงนะบ้านนอกแบบบ้านนอกมากๆเลยอะแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เดินอยู่ตามคันนา แล้วฝันอยากเป็นนางแบบอะเห็นภาพตัวเองตอนนั้นดูในทีวีอะแล้ววันนี้คนอื่นเขานั่งดูเราแล้วอะภูมิใจมากๆเลยแล้วไม่ใช่แค่เราภูมิใจ แม่เราก็ภูมิใจคนในครอบครัวเราก็ภูมิใจ ฝั่งที่อ่าคนอื่นที่เขาไม่ได้ support เราตั้งแต่แรก จนตอนนี้เขาก็หันมาดีใจกับเราแล้ว เรารู้สึกว่าแบบเราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าเราทำได้จริง ๆ แล้วนอกจากนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนด้วย ที่สำคัญก็คือน้องสาว
อืม
อืมน้องสาวก็เริ่มเข้าวงการมา
นี่
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่า
เป็นเจ๊ดันแล้ว
เป็นเจดันก็เลย เอ้ย ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้น้องเหมือนกันนี่ น้องฉันเริ่มทำตามฉันแล้ว แล้วเริ่มเริ่มแบบเข้าวงการ หลังจากที่ฉันเข้ามา หลังจากที่ฉันแบบ เออ พิสูจน์ให้ใครหลาย ๆ คนเห็นแล้วน้องเห็นแล้วน้องก็แบบ เออ ส่งข้อความมาหาว่าแบบภูมิใจในพี่มากแบบ เห็นมาตั้งแต่แรกว่าพี่แบบ กระเสือกกระสนที่จะแบบว่ามายืนตรงนี้เห็นเห็นว่าเราลำบากขนาดไหนกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้เขาเห็น แล้วเขาก็แบบดีใจกับเรา จนตอนนี้เราก็ดีใจกับเขาที่เขาก็ทำได้เหมือนกัน
มาร์คเชื่อว่าวันนี้นะครับพี่ปลั๊กเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเดินตามเส้นทางความฝันของตัวเองนะครับผม ก็ดีใจมากๆเลยที่พี่ปลั๊กเกอร์มาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นพลังบวกให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็มาร์คด้วยนะครับผมได้รับพลังงานดีๆจากพี่ไปเต็มที่เลยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ปลั๊กเกอร์มากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหลายๆคนเนาะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หรือเราจะอยู่ในจุดที่เราดาวน์หรือไม่รู้จะไปไหนต่อในชีวิต หาจุดยืนของเราให้ได้ หาแรงบันดาลใจ แล้วสู้กับมันต่อ ไม่เหนื่อยไม่ท้อ ไม่เด่นไม่ดังก็อย่าหันหลังกลับไป
นี
<laughs> ใช่ฝากติดตามรายการ
่
Into the Rainbow เรื่องเล่าจากสายรุ้งนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และ YouTube ของ Thai PBS Podcast และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ